บ้านโครงเหล็กสำเร็จรูปเป็นแบบไหนสมัยก่อนนะเราจะเคยเห็นพวกออฟฟิศคอนเทนเนอร์นะครับหรือคน diy เอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งแล้วก็เจาะรูหน้าต่างประตูนะครับเราก็มักจะเรียกว่าบ้านตู้คอนเทนเนอร์จริงๆแล้วในประเทศไทยหรือต่างประเทศมีใช้กันมานานนะเขามักจะใช้ทำพวกแบบออฟฟิศชั่วคราวนะครับตามโครงการหมู่บ้านหรือออฟฟิศที่ต้องการเคลื่อนย้ายในอนาคตบ้านคอนเทนเนอร์มี2แบบนะแบบที่ใช้ตู้คอนเทนเนอร์แบบดั้งเดิมเลยมาปรับปรุงกับเป็นโครงตู้คอนเทนเนอร์ใหม่ทีนี้จะแตกต่างกันคือตู้คอนเทนเนอร์จริงๆเนี่ยมันอาจจะขนอะไรมาไม่รู้นะครับมีสนิมมีความสกปรกเราต้องมาทำความสะอาดแก้ไขเยอะแต่มันมีความแข็งแรงสูงมากๆอย่าลืมนะตู้พวกนี้เป็นตู้ขนส่งทางทะเลซึ่งถ้าพูดกันตรงๆก็คือมันเกินความจำเป็นในการใช้งานสำหรับบ้านอยู่อาศัยครับมันก็เลยมีบริษัทที่ทำโครงเหล็กนะครับเขาก็เอาแบบของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยแหละมาย่อไซส์ให้เล็กลงแล้วก็ใช้อุปกรณ์วิธีการต่อวัสดุคล้ายๆกันเลยซึ่งปัจจุบันนะครับมีขายทั่วไปเลยนะแล้วก็ราคาประหยัดมากๆอย่างที่ผมซื้อมาราคาโครงขนาด3เมตรคูณ6เมตรสูง2เมตร80เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทเท่านั้นเองเพราะนั้นราคาเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อโครงบ้านมาตั้งและเพื่อนๆก็กรุพื้นกรุผนังกรุหลังคาก็เข้าอยู่ได้เลยครับซึ่งแน่นอนนะบางแบรนด์เขาก็จะขายแบบประกอบเสร็จบางแบรนด์เขาก็ขายแบบเป็นตัวบ้านมามีผนังมีประตูมาให้เราก็มาประกอบเองหน้างาน